นี่เป็นอีกแบบหนึ่งของ ADC เหมือนกัน ถ้ารู้สึกว่า แซก ยังไม่เร็วพอ เรามีวิธีที่เร็วกว่านั้น อย่างน้อยๆ แซก เนี่ยก็ยังมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็ตรงที่ว่าถ้าเกิด ADC คุณมีความละเอียดเยอะ อย่างเช่น สิบหก บิต นั่นก็แปลว่าทุกครั้งที่ convert คุณต้องเสียเวลาทั้งหมด สิบหก cycle ถูกไหมในการที่จะ convert ตัว analog ไปเป็นดิจิตอล ถ้าเกิดเป็น digital ramp อันนี้หนักกว่าอีกใช่ป่ะ ถ้าเกิด สิบหก บิตเนี่ยสองกำลังสิบหกลบหนึ่งนี่ worst case เพราะฉะนั้นใช่ไหมมันเสียเวลาเยอะมาก แต่เราจะเร็วกว่านั้นได้ไหม ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับสัญญาณนาฬิกาด้วย เพราะคุณจะดูจากรูปนี้คร่าวๆ คุณไม่เห็นสัญญาณนาฬิกา เอาเรียกตัวนี้ว่า flash เพราะว่ามัน flash จริงๆ เราใช้ตัว priority encoder เข้าช่วย อ่า ตัว priority encoder เรียนกันตั้งแต่ก่อน midterm มันเนอะว่าเป็นยังไง active low ฝั่งนี้ใช้ตัว op amp เหมือนกันต่อ comparator เราเอาตัว วี เอ เนี่ย เห็นว่าสาย วี เอ เนี่ย ต่อเข้าขาลบของตัว op amp ทุกตัวเลย ในขณะที่ขาบวกเนี่ย ต่อเข้ากับอะไร คุณจ่ายไฟ สิบ โวลต์ แล้วคุณมี R เรียงแบบนี้ จำเรื่อง voltage divider ได้เนอะว่ามันจะแบ่งแรงดันยังไง พูดง่ายก็คือคุณจ่ายตัว V reference ให้เป็น เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โวลต์ตามตัวสีแดงที่ผมเขียนไว้ มา compare กับตัว วี เอ ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเกิด วี เอ ของคุณเป็นเท่าไหร่ดี สมมุติว่า อันนี้เขียนแค่ สาม บิต output นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขียน สี่ บิต output ผมต้องเขียนตรงนี้ทั้งหมด สิบหก ตัว น่าจะล้นหน้าจอ สมมติว่าเป็นสัก สี่จุดเจ็ด โวลต์ก็แล้วกัน อ่ะ สมมุติว่า วี เอ เป็น สี่จุดเจ็ด โวลต์เข้ามา มาดูตารางนี้ สี่จุดเจ็ด โวลต์นี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ถูกปะจริงๆถ้าจะระบุให้ชัดต้องต้องเขียนว่ามากกว่าสี่ใช่ไหม มากกว่าสี่แต่ไม่เกินห้า มากกว่าสี่แต่ไม่เกินห้าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะ compare สี่โวลต์ก็จะ สี่จุดเจ็ด ก็จะเข้าตรงนี้ทั้งหมดเลยถูกปะ สี่จุดเจ็ด อ่ะเราเข้าทุกขาเลย อ่ะเขียน สี่จุดเจ็ด ให้ ทุกขาเลย ทั้งเจ็ดตัวของ op amp แล้วตัว V reference ตัวนี้ จ่าย สิบ โวลต์ แล้วก็ อ่า voltage divider เข้ามา เพราะฉะนั้น เจ็ด โวลต์จะเข้าตรงนี้ถูกปะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณลองดูดีๆว่า สี่จุดเจ็ด มากกว่า V reference ที่เข้ามา ตัวนี้ก็มากกว่า เอาเขียนเครื่องหมายถูกไว้แล้วกันนะ ถูก อันนี้ก็มากกว่า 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 พอมาถึงตรงนี้ อันนี้มากกว่าไหม ไม่แล้วใช่ไหมอ่ะผมเขียนกากบาทนะ อันนี้ วี เอ มากกว่า V reference ที่เราจ่ายมาใช่ไหมอันนี้มาก อ่า อันนี้ V reference เรามากกว่า ขอโทษทีผมพูดผิด อ่า V reference เรามากกว่า เขียนกากบาทไว้ เห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นป่าวว่าตัว op amp มันก็ compare มัน output ที่ออกมา มันก็จะเป็น ศูนย์ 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 ตัว output ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ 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 ถูกปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว วี เอ ของคุณมากกว่าแหละ อ่า มากกว่าตัว V reference ที่เข้าไปแต่ละตัว แต่พอตัวนี้ ตัวของ V reference มากกว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง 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 Active low ก็แปลว่า active ที่ขาไหน ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ สี่ แต่เนื่องจากมันเป็นอะไรนะ priority encoder ก็แปลว่า priority ของใครมากสุด นี่ไงดอกจันไปให้ ไอ สี่ มากสุดถูกไหม ไอ สี่ มากสุด อ่ะขีดเส้นใต้ไว้ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะ convert มาเป็นอะไรเลย สี่ไง เห็นปะเห็นป่ะว่ามัน convert ได้ทันทีเขาถึงได้เรียกว่าอะไร flash เอ ดี ซี เพราะฉะนั้นถ้าเกิด voltage มันเปลี่ยนเป็น ห้าจุดห้า อ่ะ สมมติเป็น ห้าจุดห้า คราวนี้ไม่ไม่เขียนแล้วกันนะ สมมติ ห้าจุดห้า คุณก็ลองไล่ดูก็ได้ว่า ห้าจุดห้า เนี่ย มากกว่าตัว V reference ตรงไหน ห้าจุดห้า มากกว่า หนึ่ง มากกว่า สอง มากกว่า สาม มากกว่า สี่ มากกว่า ห้า ถูกไหมใช่ มากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะเป็นเครื่องหมายถูก มากกว่า ห้าจุดห้า น้อยกว่าอะไร อ่า น้อยกว่าตัว V reference ของเราตรงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาเป็น หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็ควรจะต้องออกเป็นอะไรนะ ศูนย์ ถูกปะเพราะฉะนั้น ห้าจุดห้า ก็จะถูก convert ไปอะไร อ่า ตั้งแต่มากกว่า ห้า ถึง หก ก็จะออกมาเป็นอะไร ออกเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ถูกปะเห็นไหมว่าคุณสามารถที่จะ convert ได้ในทันทีโดยไม่ต้องสนใจสัญญาณนาฬิกา input มาเท่าไหร่ output ออกทันทีเลย แบบนี้เนี่ยเร็วสุดแล้ว เมื่อเทียบกับอะไร แซก หรือ Digital Ramp ถูกปะแต่ถามว่ามีข้อเสียไหมแน่นอนแหละ อย่างแรกคุณจะเห็นว่ามันเปลือง op amp เหลือเกิน แล้วทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่อยู่ว่าคุณจ่ายค่า voltage ตรงนี้แหละเป็นค่า max เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น flash ก็เลยจะมีค่าตัวมันก็จะดูแพงกว่าตัวอื่น แต่แน่นอนแหละ มันก็ทำงานได้ตามชื่อคืออะไร flash ก็คือ input เข้ามาปั๊บ output ออกทันที นึกภาพสิว่าถ้าเกิดคุณต้องการ สี่ บิต ถามว่าคุณต้องมี op amp ตัวนี้ทั้งหมดกี่ตัว สองกำลังสี่ก็คือ สิบหก ตัว เห็นไหมว่ามันจะเปลืองตัว op amp ที่ต้อง compare ตัวสัญญาณที่เข้ามาในทุกๆบิตที่เข้าที่เข้า มันเลยทำให้ตัว Flash ADC เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเร็วแต่มันก็เปลืองในพอสมควรเหมือนกัน แต่แน่นอนแหละ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความเร็วในการ convert เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ตัว Flash นี่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการ convert ตัวสัญญาณ Analog ให้เป็นเป็นละ สัญญาณดิจิตอล เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือตัว Flash ADC ใช้ตัว op amp เป็นตัว compare สัญญาณ Analog in กับตัว V reference ที่เรา แบ่งตัวสัญญาณให้ compare แล้วตัวไหน active ก็ นั่นแหละ ตัวนั้นถูก convert ด้วย parity encoder ออกมาเป็น output digital ตามต้องการเลย และตัวนี้คือตัว Flash ADC